สวัสดีครับ พวกเราโซคูลครับสำหรับกระแส iPhone ห้า ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ คนคงอยากรู้ว่าวงโซคูลนั้นมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับ iPhone ห้า นะครับ ผมเป็นตัวแทนของชาวไทยนั่นก็คือสตีฟ จ็อบส์นะฮะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับผลงานของสตีฟ จ็อบส์นะครับ iPhone ห้า ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเร็วขึ้น สอง เท่า ชัตเตอร์เร็วขึ้น สีสวยขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะไม่ซื้อมันนะฮะ ผมเนี่ยจะใช้ iPhone ห้า นะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ผมไม่เคยหวังเลยนะฮะว่า iPhone เนี่ยมันจะทำกับข้าวให้ในตอนเช้า แล้วมันก็อาจจะอาจจะมากเกินไป ใช้แล้วบินได้มันก็มากเกินไป ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบและไม่อยากใช้ Apple นะครับ ผมก็หันให้ไปใช้พุทราและฝรั่งอะไรแทนก็ได้นะครับ วันนี้สตีฟโจ๊กขอลาไปเท่านี้ครับ
พบกับพวกเรา ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
เวลาห้าโมงเย็น
ทางรายการ
ชิดแชท livechat dot gmember dot com ครับ
ใครที่อยากจะรู้อะไรนะครับ ฝากคำถามพวกเราที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย รับรองว่าเราจะไปตอบทุกคำถามเลยครับ แล้วพบกับพวกเราครับผม
ฉันเองก็เอ๊ะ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 ใจอะไรนิดหน่อย ก็เขานั้นมากับเธอก็เลยไม่กล้าจะมองไม่อยู่แต่ว่าเจ้าของจะอยู่ข้างๆ